คุยกันต่อนะคะกับบริษัทกลุ่มบริษัทกุศมัยกรุ๊ปจำกัดนะคะแล้วก็ตอนนี้เราก็มี ดรซูชินะคะซึ่งก็เป็นหนึ่งในบริษัทในเครือนะคะซึ่งก็จะ มีการทำแบรนด์ของดรซูชิเพิ่มเติมขึ้นมานะคะค่ะเมื่อกี้บอกว่าเรื่องของการซื้อแฟรนไชส์ดรซูชิเนี่ยนะคะ190,000 บาทบวกค่าแรกเข้าอีก10,000 บาทอันนี้เป็น แบบเดียวไหมคะหรือว่ามีแบบอื่นเพิ่มเติมอีกในการซื้อแฟรนไชส์ดรซูชิอะ
ครับคือเป็นเราตอนนี้เราตั้งไว้3แบบครับผมแต่แบรนด์แรกที่เรานำเสนอก่อนคือเป็นแบรนด์
ค่ะ
kiosk เป็นรถ
ค่ะ
ค่ะ
สำล้อนะครับผม
ค่ะ
สำล้อเคลื่อนที่ซูชิแล้วก็แบบ2คือ kiosk ทั่วไปที่ตั้งอยู่ตามเคาน์เตอร์ต่างๆอาจจะ
ค่ะ
คุณอาจจะตั้งอยู่ข้างร้านกาแฟก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมและแบบที่3คือร้านทำเป็นร้านอาหาร
ค่ะ
เหมือนร้านอาหารเคาน์เตอร์ซูชิอะไรครับผม
ร้านอาหารเลย ค่ะ
อืม
เป็นคอนเซปต์3คอนเซปต์ครับผม
อ๋อราคาต่างกันยังไง
ค่ะ
ราคาต่างกัน
บ้าง
ต่างกันที่ วัตถุดิบแล้วก็พื้นที่ครับผม
อือฮึ
ถ้าเป็นร้านอาหารเนี่ยอาจจะ ราคาอาจจะสูงหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าอาจจะเป็นเคาน์เตอร์ธรรมดาอาจจะราคาไม่สูงครับ
อา
อืมค่ะ
นอกจากนี้ดรซูชิก็ยังมีเรื่องของ catering จัดเลี้ยงด้วย
ค่ะ
ครับผม
รับ ออกนอกสถานที่คิดราคายังไงคะ
ครับผม ก็คือราคาหนึ่งเราจะให้ลูกค้าเลือก เราจะมีเมนูให้เลือก3ตัวอย่าง3ตัวอย่างก่อน
ทำแบบ
ค่ะ
3 แบบก่อน
ค่ะ
3เซตค่ะ
ว่าราคาเท่าไหร่10,000 20,000 30,000ก็ว่ากันไปนะครับผมแล้วก็เราก็ให้เลือกอาหาร
ค่ะ ค่ะ
ครับผมเลือกอาหารถ้าเสร็จปุ๊บเลือกเสร็จแล้ว ถ้ามีกลุ่มลูกค้าต้องการราคาที่มากกว่า30,000
อืม
ค่ะ
เสร็จปุ๊บเราก็จะมี ให้คุณ option เลือกภาชนะ
ค่ะ
ค่ะ
ในการใส่ด้วยว่าคุณต้องการ
ค่ะ
ภาชนะยังไงเพราะว่าเรารูปแบบของเรามีภาชนะที่แตกต่างกันแล้วก็
ค่ะ
สีสวยเยอะครับผม
ค่ะอืมค่ะคือไปทำ
อืม
Gathering นี่ก็ยังพอประเมินได้นะคะว่า
ครับผม
อาจจะได้รูปแบบหลากหลายตามราคาแต่ว่าถ้าเป็นรถสามล้อซูชิเนี่ยนะคะ
ครับผม ครับผม
ราคาจะแพงถูกยังไงคะรถซูชิที่จะขาย
คือถ้า จะขายในงาน catering หรือว่าจะขาย
อืมขายในสามล้อซูชิเนี่ยค่ะ
อ๋อก็คือราคาเดียวครับผมตั้งคอนเซปต์คือ60
ค่ะ
บาททุกเมนูครับผม
อืม มีกี่ชุดยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ผมตั้งไว้9ชุดครับผมก็คือ
ค่ะ
อือฮึ
เป็นข้าวปั้นล้วน
ค่ะ
3ชุด มีชุดเด็กชุดผู้ใหญ่ชุดรวมแล้วก็
ค่ะ
ข้าวปั้นกับข้าวห่อสลาย
อือฮึ
เหมือนกันชุดเด็กชุดใหญ่ชุดรวมอาจจะมีข้าวปั้นครึ่งหนึ่งข้าวห่อสลายครึ่งหนึ่ง
อือฮึ
แล้วก็ที่เหลือคือชุดข้าวห่อสลายล้วน ครับผม
ค่ะ
แล้วก็มีเมนูพิเศษคือ
เมนู
ซูชิเจด้วยครับเป็น
ค่ะ อ๋อมีซูชิเจด้วยเมนูจะหลากหลายเหมือนเราไปกินในภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นเลยไหมคะ
ก็คือช่วงแรกนี่คือเป็นช่วงนำร่องเราอาจจะเอา
ค่ะ
ข้าวปั้นสัก10อย่างข้าวหอมสลัดสัก10อย่างรวม
ค่ะ
อืม
กันก่อนครับผม
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็จะค่อยทำการตลาด อาจจะทุกๆ2เดือนหรือ3เดือน
ค่ะ
ครับ
ค่ะดรซูชินี่ก็เป็นแบรนด์หนึ่งนะคะ แต่ว่าในส่วนของกุศมัยกรุ๊ปนี่ก็ที่มองว่าจะทำในรูปแบบของ Kiosk Rider นี่
ครับ
คือจะมีรูปแบบของแบรนด์อื่นๆอีกด้วยใช่ไหมคะ
ครับมีอีกหลายรูปแบบครับ
ค่ะ
ก็จะมีอากิที่จะทำต่อไปในปีหน้านะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อากิก็จะเป็น
อืม
เกี่ยวกับ เทปันยากิแล้วก็
ค่ะ
ยากินิคุ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีแบรนด์ โยอิชิ
ค่ะ
ค่ะ
โยอิชินี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับข้าวหน้าญี่ปุ่นต่างๆนะอย่างเช่นข้าวหน้าเทมปุระข้าวหน้า
ค่ะ
ปลาดิบข้าวหน้าอะไรต่างๆนะข้าวหน้าแ
ค่ะ
ค่ะ
กงกะหรี่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็มียูกิ
ค่ะ
ค่ะ
ยูกิก็จะเป็นเกี่ยวกับ ถั่วแดงเย็น
อือฮึ
นะถั่วแดงเย็นเกล็ดหิมะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อ๋อเป็นขนมหวาน
ซึ่งทำเป็นภูเขาแล้วก็มีโรยราดน้ำหวานอะไรเงี้ย
เป็น
โอ้โฮ
เป็นขนม
อ๋อ
ราดนมอะไรเงี้ยนะ
อ๋อ
ค่ะ
เป็นขนมสไตล์ญี่ปุ่นครับผม
มีหลายๆแบรนด์ออกไปทีนี้แบบว่าไปจอดเรียงกันเลย
ค่ะ
ใช่ครับผม
<laughs> ใครอยากกินอันไหนก็
ก็
คือทำเหมือนเป็นตลาดนัดเป็น
เลือกเอาอันนั้นอืม
ใช่ใช่
สตรีทเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เราต้องการทำเป็น
ค่ะ
ค่ะ
โตเกียว street โตเกียว
ค่ะ
ค่ะ
food street ก็คือเอาแบรนด์ทั้งหมดเนี่ยมารวมกันมาจอดรวมกันเป็นคาราวาน
ค่ะ อืมค่ะ อ๋อ
ไปไหนก็ไป
อืม
คาราวาน
เป็นไปขบวนเลย
สินค้าอาหารญี่ปุ่นโอ้โฮคือ
ครับผม
อืม
อนาคตอาจจะมี10แบรนด์ก็ได้นะ 10แบรนด์ 20
รับรองว่า ตื่นตะลึงแน่นอน
ครับ
แบรนด์ก็ได้นะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเล็งไว้ยังคะโตเกียวฟู้ดสตรีทว่าจะทำ
โตเกียวฟู้ดสตรีทก็มีที่อยู่ที่อุดมสุขนะครับ
มองยังไง
ค่ะ
500 กว่าตารางวา
ค่ะ
ค่ะเตรียมที่จะ
นะ ที่เตรียมที่จะทำอีก2ปีนะครับรอให้ตรงนี้ไปก่อนนะครับ
ค่ะ โอ้
ให้เดินหน้าไปก่อนแล้วก็จะทำโตเกียวฟู้ดสตรีท4มุมเมือง
อ๋อเราเข็นแบรนด์แต่ละแบรนด์ออกมาให้
ค่ะค่ะ
ใช่
ครบก่อน
ให้ครบก่อน
แล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะจับไปอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
จะไปอยู่ด้วยกัน
โอ้โฮ
นั่นก็เป็นแนวทางในอนาคต
เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
ค่ะ
คออาหารญี่ปุ่นนี่ก็เตรียมตัวเลยนะคะตามมุมเมืองต่างๆก็ไปสิงสถิตตามนั้นได้
เนาะหยอดกระปุกรอ <chuckles>
ครับ
ครับผม
ได้เรียกได้ว่าทานอาหารญี่ปุ่นที่มีคุณภาพแต่ว่าราคาสบายกระเป๋าด้วย
ราคาสบายๆถูกต้อง
คือเหมือนอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเลยว่าอย่างงั้นนะคะเป็นมิติใหม่ของการ
ใช่ ผมตั้งใจว่าจะทำโตเกียวฟู้ดสตรีทเป็นราคาเดียวด้วยซ้ำ
ขายอาหารญี่ปุ่นเลยนะ ค่ะ
60 บาททุกเมนู
อืม
อ๋อค่ะแล้วก็คือทานได้หลากหลาย
ครับ ครับ
อ๋อค่ะ
คุณสามารถ take home ได้คุณสามารถพาครอบครัวมาทานได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นะ ครับ
แล้ว
น่าจะได้เห็นกันเมื่อไหร่คะโตเกียวฟู้ดสตรีท
อีก2ปีครับอีก 2ปีครับ
ค่ะ ค่ะแล้วรูปแบบของแฟรนไชส์อย่างของที่อื่นนี่ราคาจะใกล้เคียงกันกับของดรซูชิไหมคะ
โอ้ดรซูชิถือว่าถูกมากๆเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่า license แค่10,000
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะเราวัตถุประสงค์ต้องการสร้างงาน
อืม
ต้องการที่จะให้มีดรซูชิกระจายไป ทุกหัวเมืองนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีเป้าหมายประมาณ แบรนด์ละ100สาขา
ค่ะ
ค่ะ
คืออยากให้มีอย่างเงี้ยเยอะๆรูปแบบนี้เยอะๆแล้วก็ให้คนระดับล่างสามารถ
อืม
ค่ะ
ที่จะทานอาหารญี่ปุ่น
ค่ะ
ที่มีคุณภาพบ้าง
อืม
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะต้องมาถามในเรื่องของรูปแบบของการบริหารงานสักหน่อยนะคะในส่วนของกลุ่มบริษัทกุศมัยกรุ๊ปเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยบริษัทในเครือก็มีเยอะแยะนะคะแล้วพยายามที่จะมีการแตกลายในอีกหลายธุรกิจด้วยกันเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มีโครงสร้างในการบริหารงานแบ่งการดูแลยังไงบ้างอะคะ
การดูแลก็คือกุศมัยกรุ๊ปก็จะดูแลเรื่องเกี่ยวกับแอดมินทั้งหมดนะครับแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ เป็นแนวคิดเชิงกลยุทธ์
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แนวทางการตลาดให้ แต่ในด้านของการขายหรือการปฏิบัติงานก็จะแบ่งเป็นบริษัทย่อยไป
ค่ะ
นะอย่างเช่นอุสมัยแบมบูก็จะมี
ค่ะ
สำนักงานขายอยู่ที่เจริญกรุงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะสะดวกสำหรับลูกค้า เพราะลูกค้าจะอยู่แถวสีลมแถวสุขุมวิทนะเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
แต่ว่าสำนักงานใหญ่ก็ยังดูแลเรื่องของการส่งออก แล้วก็สำหรับยี่ปั๊วรายใหญ่อยู่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่อง key account อยู่นะครับ
ค่ะ
กุยแว Kitchenware ก็เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ทางกุศมัยมอเตอร์ก็จะเน้นตลาดทางด้านต่างจังหวัดเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ
ก็คือตอนนี้ก็มีสาขาตัวแทนอยู่ประมาณ10รายในอีสานละ
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งปีนี้ก็ขายได้ประมาณ100คัน
อืม
ปีหน้าตั้งเป้าไว้500คัน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ปีถัดไปตั้งเป้าไว้ 1,000 คัน
ค่ะ
อืม
สำหรับรถ ซูโมต้าของเรา
ค่ะ
นะครับ
อืม
แม้ว่าจะเป็นธุรกิจหลากหลายแต่คือก็เห็นได้ชัดนะคะทุกอย่างมันเกื้อหนุนแล้วก็เสริมซึ่งกันและกันนะคะตัวที่เป็นกุศมัยแบมบูหรือว่ากุศมัยแคเทอริ่งเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นธุรกิจที่ทางด้านดรมีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วแต่ว่ารายใหม่ก็คือกุศมัยแคเทอริ่งมองอนาคตว่าจะเติบโตได้มากน้อยแค่ไหนยังไงคะ
ตัวนี้ผมเชื่อมั่นว่าเติบโตได้แบบก้าวกระโดดเลย
ค่ะ
ค่ะ
100-200%ที่
ค่ะ
อย่างง่ายๆเลย
ค่ะ
เหตุผลเพราะว่าหนึ่งเรา เข้าไปสู่กระแส
ค่ะ
อาหารญี่ปุ่นยังแรงอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ยังมีช่องว่างการตลาดเยอะที่ให้เราทำนะฮะ
ค่ะ
อาศัยกับ background หรือจุดแข็งของเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านของ
ค่ะ
เครื่องครัวหรือว่ารถหรือว่าวัตถุดิบ
ค่ะ
ซึ่งเรามีพันธมิตรที่เข้มแข็ง
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งชมรมพ่อครัวไทยญี่ปุ่น
ค่ะ
ซึ่งจะเป็น peopleware ให้เรานะฮะเ
ค่ะ
ค่ะ
พราะทุกอย่างจะเกิดได้ต้องมีฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ peopleware
ค่ะ
นะฮะมารวมกันนะก็ถือเป็นคลัสเตอร์
อืม ค่ะ
ตัวอย่าง ตัวหนึ่งนะครับซึ่งทำให้เกิดพลังที่เข้มแข็งให้เกิดความสามัคคี
ค่ะ
ในอุตสาหกรรมต่างๆ มาร่วมกันเป็น
ค่ะ
คลัสเตอร์อีกทีหนึ่งเป็นอุตสาหกรรมใหม่ขึ้นมา
อืม ค่ะค่ะ
อืม
นะครับ
เป็นการรวมตัวกันที่น่าสนใจในฐานะของเชฟฐานะของพ่อครัวอาหารญี่ปุ่นบ้างค่ะมองว่าการร่วมมือกันครั้งนี้กับทางด้านกุศมัยกรุ๊ปจะเติบโตไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนแล้วก็คือจะสร้างมิติใหม่อะไรคะให้กับวงการอาหารญี่ปุ่นในประเทศไทยอะค่ะ
ก็คือตรงนี้ก็ ผมว่าเป็นอะไรที่แบบ เยี่ยมมาก เพราะว่าผมเองก็ตัดสินใจมาร่วม
ค่ะ
ทำธุรกิจกับ อาจารย์ เพราะว่าผมมองดูว่ามุมมองไอเดียความคิดของอาจารย์เนี่ย
ค่ะ
เป็นอะไรที่ ไม่หยุดครับผม
ค่ะ
ค่ะ
มีอะไรใหม่ๆให้ความคิดด้วยโดยตลอด
ค่ะ
คืออาจารย์จะมีการบ้านให้ผมทำประจำว่าคุณต้องคิดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอย่างนี้นะผมโอเค
อืม ค่ะ
ถือว่าถ้าเราทำงานอยู่คนเดียว ก็เหมือนถ้าผมเคยเปิดร้านอยู่คนเดียวนะฮะผมก็คิด
ค่ะ
ค่ะ
อยู่คนเดียว
ค่ะ
คิดอะไรไม่ออก
ค่ะ
ไม่มีคนช่วยคิด
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเรามี
อืมมีคู่คิดทางธุรกิจเนาะ
ที่ปรึกษาที่ดีเราก็น่าจะไปได้อีกไกลครับผม เพราะว่า
อืม
คือ
ค่ะ
โลกมันกว้างครับผม
ค่ะ
อืม
คืออาหารก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยคือก็หยุดไม่
ลูก อ่า ใช่ครับผม
ค่ะ
ได้เหมือนกันใช่ไหมคะคืออร่อยอย่างเดียวยังไม่พอคือต้องมองไปก้าวไปข้างหน้าอีก
ใช่ครับผม ครับผมต้องมีวิธีอื่นด้วยมันไม่ใช่คุณจะมาทำแค่อาหารขายอย่างเดียวอาจจะเป็นเครื่องครัวหรืออะไรต่างๆอาจจะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ร่วมรวมกันไปครับผมหลายๆอย่าง
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะคะของการมีพันธมิตรทางการค้านี่ก็เหมือนกับว่าได้คู่หูมาช่วย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ร่วมกันในการพัฒนาธุรกิจต่อไป
ครับ
ครับผม
ค่ะเรื่องของพันธมิตรการค้าเนี่ยอาจารย์คิดว่าเป็นส่วนสำคัญไหมคะ
ค่ะ
คือผมทำการค้าเนี่ยผมไม่ได้ มองเงินเป็นตัวหลักนะฮะไม่ได้มอง
ค่ะ
ค่ะ
เงินเป็นตัว main เหมือนกับที่ฝรั่งเขาสอนให้
ค่ะ
profit making อะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ผมมองการคบเพื่อนมากกว่า
อืม
อือฮึ
การทำธุรกิจถ้าเกิดเราทำธุรกิจแล้วเราได้เพื่อนนะฮะได้เพื่อนก่อน เดี๋ยวเงินมันมาเองนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าทำธุรกิจแล้วมีศัตรูอย่าทำนะ
ค่ะ
อือฮึ
ครับอันนั้นคือการทำการตลาดผมจะเป็น leader เสมอจะเป็นการเข้าไปในสร้างตลาดมากกว่าเป็นตลาด
ค่ะ
niche ซะมากกว่า
ค่ะ
ค่ะ
จะไม่ไปเข้าไปแย่งตลาดใครนะส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนสร้างตลาดใหม่ๆขึ้นมาแต่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยใช้ความคิดเยอะ
ค่ะ
อืม
นะแต่เราก็ อาศัยความมุ่งมั่นอาศัยประสบการณ์อะไรต่างๆแล้วก็คิดไม่เหมือนคิดต่างจากคนอื่น
ค่ะ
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 นะอะไรที่เขาทำอยู่แล้วหรือว่าเจริญอยู่แล้วหรือว่าดีอยู่แล้วเราจะไม่เข้าไปทำ
ค่ะ
เราทำ